ทีนี้แล้วเราจะมาดูแลเรื่องของเส้นผมยังไงอีกบ้างให้ผมแบบดูมีสุขภาพดีเงางามวิธีการก็คือเราอย่าลืมว่าเส้นผมของเราเนี่ยนะมันคือโปรตีนอย่างแรกเรากินโปรตีนให้พอก็คือหนึ่งกรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะแค่เรากินให้พอก็จบนะคะแต่ถ้าอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วเรายิ่งมีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงด้วยก็ให้กินหนึ่งกรัมแล้วก็ธาตุเหล็กก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสุขภาพผมกันบ้างนะจ๊ะทำยังไงให้ผมมีสุขภาพดีนะโดยเฉพาะในวัยทำงานแล้วเนาะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเออมาเราจะมาดูแบบเรื่องของวิธีการดูแลเส้นผมโดยเฉพาะผมบางผมร่วงเจอบ่อยเลยเนาะเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะคะอันแรกที่เราจะสังเกตได้นะว่าเออสุขภาพผมเรามันเริ่มมีปัญหาเอาตั้งแต่ในเรื่องของหนังศีรษะเลยนะหลายๆคนก็จะสังเกตเรื่องของรังแครังแคเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรมันจะสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรได้บ้างตั้งแต่หนังศีรษะมันเกินไปหรือเครียดความอ้วนก็ทำให้เป็นรังแคได้อากาศที่แห้งแล้วก็เย็นถามว่ามันมีอันตรายอะไรไหมบอกถึงโรคอันตรายร้ายแรงอะไรไหมมันก็คงจะไม่ใช่แบบนั้นนะรังแคจะไม่ได้บอกถึงสัญญาณว่าอันตรายแต่ว่ามันจะบ่งบอกว่าสุขภาพหนังศีรษะกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมของเราเนี่ยมันต้องได้รับการดูแลมากขึ้นนะถ้าเราจะดูแลในเรื่องของรังแคนะเอ่อเอาตั้งแต่ใช้ในเรื่องของแชมพูแชมพูขจัดรังแคอะไรอย่างเงี้ยหมักที่ก้อยสักห้านาทีเอ่อเสร็จแล้วก็ล้างออกแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นรังแคหนักมากอย่างเช่นแบบว่ามันจะมีลักษณะของแผ่นสีเหลืองๆมันอาจจะสร้างเรื่องของไขมันออกมาเยอะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะมันอาจจะมีในเรื่องของโรคผิวหนังบางโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกันอยู่ซึ่งเราอาจจะต้องไปรักษาที่ต้นเหตุของมันเลยเช่นอาจจะสังเกตว่าถ้าดูตามผิวหน้าบางทีอาจจะร่องจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็บางทีมันจะเป็นตรงบริเวณไหล่ผมตรงบริเวณหน้าผากอย่างเงี้ยนะคะก็จะเจอแบบพวกสะเก็ดสีเหลืองๆอันนี้อาจจะเป็นในลักษณะของผิวหนังอักเสบหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการติดเชื้อราส่วนในเรื่องของผมเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงเฮ้ยเส้นผมของเราเนี่ยนะมันร่วงเกินหนึ่งร้อยเส้นต่อวันไหมเพราะว่าปกติเส้นผมทั้งหัวของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยนะมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเส้นต่อหัวเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันร่วงวันนึงประมาณหนึ่งร้อยเส้นก็ตีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ผิดปกติอะไรมันจะต้องร่วงอยู่แล้วคือเฟสของการเจริญเติบโตของเส้นผมของเราเนี่ยนะมันจะมีอยู่หกเฟสด้วยกันนะแล้วก็มันจะมีเฟสที่แบบมันจะต้องแบบหยุดแล้วก็ร่วงไปเขาเรียก resting phase หรือ telogen เพื่อที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไอ้ที่มันงอกขึ้นมาแล้วมันก็จะหลุดออกไปอันใหม่มันก็จะขึ้นมาแทนภายในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาผมร่วงอย่างตอนหลังคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนใช่ไหมก็จะสังเกตว่าผมร่วงเยอะมากแต่หลังจากนั้นสามเดือนผมก็ขึ้นมาเป็นปกติแต่ถ้าเกิดว่า ในคนปกติเนี่ยตาม cycle มันจะต้องเปลี่ยนให้เส้นเก่าหลุดไปเส้นใหม่งอกขึ้นมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของในคนที่แบบผมร่วงจนบาง หรือว่าเกิดปัญหาหัวล้านเกิดขึ้นนะคะ แยกก่อนว่าในผู้หญิงกับในผู้ชายปัญหามันอาจจะคนละแบบกัน ในผู้ชายเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาผมร่วงเป็นกรรมพันธุ์สองง่ามขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ และอีกอันนึงที่เจอกันก็คือเขาเรียกว่า alopecia areata คือว่าร่วงเป็นวงอยู่กลางหัวเนี่ยนะหัวล้านอยู่ตรงกลางหัวเนี่ยนะไอ้อย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นอีก pattern หนึ่งซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยก็อาจจะฉีดยาเข้าไปในบริเวณตำแหน่งนั้นก็ได้นะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องการปลูกผมนะก็คืออาจจะฉีดยาทายากินยามีได้ทั้งสามแบบนะคะลักษณะของผู้ชายไปแล้วของผู้หญิงมีอะไรจะลักษณะผมร่วงไม่ได้เป็นแบบของผู้ชายผมมันร่วงบางจนเห็นหนังศีรษะแต่ว่ามันไม่ได้ร่วงเป็นหย่อมๆก็จะมีลักษณะเส้นผมที่ขึ้นใหม่แต่บางมากซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรในผู้หญิงก็จะขึ้นอยู่กับทั้งอายุด้วยเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะแบบหลายๆคนที่เข้าสู่วัย menopause นะก็จะทำให้แบบเกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ผมก็จะแบบร่วงเยอะมากขึ้นอันนี้ชัดเจนนะก็คือจากปกติผมหนาแล้วก็กลายเป็นบางจนเห็นหนังศีรษะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายคนก็อาจจะใช้พวกแชมพูป้องกันผมร่วงที่มีตัวยาไมน็อกซิดิลผสมอยู่นะเออหรือว่าหาหมอผิวหนังรักษาหรืออาจจะกินยามีทั้งขยายพวกหลอดเลือดที่มันเลี้ยงนะหรือเอ่อลดในเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของพวก spironolactone flutamide อะไรพวกนี้อันนี้เป็นยากินแต่ว่าต้องไปให้แพทย์สั่งให้นะอันนี้ก็คือแบบซื้อกินเองไม่ได้นะมันมี side effect ของมันอยู่แล้วก็อย่างในผู้ชายก็อาจจะแบบมีพวก finasteride minoxidil ก็เป็นยาที่กินเหมือนกันนะคะจนสุดท้ายก็คือปลูกผมจ้ะ work สุดดีสุดละมั้งนะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีที่เราจัดการได้เองบ้างว่าเออถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของผมอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรบ้างที่เราควรจะดูแลเป็นพื้นฐานนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าผมเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยใส่ใจเอาตั้งแต่ว่าบางคนมัดผมทั้งวันตลอดเวลาจะปล่อยก็แค่ตอนนอนผมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปมัดเพราะว่าการมัดมันจะทำให้หนึ่งอย่าลืมว่าผมอ่ะมันเป็นโปรตีนเพราะเวลาที่เราไปรัดมันก็จะเกิดการหักงอของโมเลกุลเนาะหมายถึงว่ามัดผมทั้งวันทั้งคืนนะไม่ดีก็ควรที่จะปล่อยนะคะแล้วก็อาจจะมัดเฉพาะตอนแบบทำงานนะสองก็คือว่าเวลาที่เราออกแดดก็ให้ใส่หมวกถ้า ยู วี มาโดนตรงๆมันก็จะทำให้ผมแห้งแล้วก็ผมเสียสภาพได้นะบางคนเขาก็กางร่มนะคะพยายามแบบมีอะไรที่ปกป้องไม่ให้แบบเจอแสงแดดนานเกินไปแบบนั้นนะคะทีนี้แล้วเราจะมาดูแลเรื่องของเส้นผมยังไงอีกบ้าง ให้ผมแบบดูมีสุขภาพดีเงางามเอาวิธีการก็คือเราอย่าลืมว่าเส้นผมของเราเนี่ยนะมันคือโปรตีนอย่างแรกเรากินโปรตีนให้พอก็คือหนึ่งกรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะแค่เรากินให้พอก็จบนะคะแต่ถ้าอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วเรายิ่งมีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงด้วยก็ให้กินหนึ่งกรัมแล้วก็ธาตุเหล็กก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบจะต้องไปกินธาตุเหล็กเสริมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขาดธาตุเหล็กธาตุเหล็กในที่นี้หมายถึงธาตุเหล็กธรรมชาตินะในความหมายก็คือว่าในเนื้อสัตว์อะค่ะเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยนะเนื้อสัตว์เนื้อแดงอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีฮีโมโกลบินตามธรรมชาติมีธาตุเหล็กธรรมชาติอยู่พวกนี้มันจะดูดซึมได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเออเราไปซื้อเป็นธาตุเหล็กที่เป็นเม็ดๆตามร้านขายยาเนาะมากินเนี่ยนะคะถ้าเรากินโดยที่เราไม่ได้ขาดมันจะเป็นตัวอนุมูลอิสระแก่เร็วอ่ะเธอแต่ถ้าวิธีกินธาตุเหล็กที่ปลอดภัยแล้วมั่นใจว่าเออร่างกายจะได้รับธาตุเหล็กเอาไปใช้ประโยชน์ได้แน่ๆคือกินธาตุเหล็กในรูปแบบของธรรมชาติจากเนื้อสัตว์เอออันเนี้ยมันจะแบบไม่ได้อันตรายโอเคไหมสามต้องเสริมก็คือวิตามิน A ได้รับในรูปแบบของเบต้าแคโรทีนไปกินแครอทแต่ถ้าเราไปกินวิตามิน A ที่เป็นในรูปแบบของเม็ดวิตามินนะส่วนใหญ่ที่เห็นมันจะเป็นในลักษณะของวิตามินรวมซึ่งมีวิตามิน A อยู่ในนั้นแบบ หนึ่งหมื่น ไอ ยู อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันเยอะเกินไปหรือถ้าเป็นวิตามินรวมส่วนตัวตัวเองจะไม่ชอบนะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใครกินก็เพราะว่าเราไม่ได้ขาดวิตามินอันนั้นแล้วเราก็ต้องได้ตัวนั้นมาด้วยเพราะมันรวมมากันแล้วอะไรเงี้ยหรือบางอย่างเราต้องการแต่มันมีกระจิ้วนึงอะไรมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวก็จะชอบแบบเราขาดอะไรเราเติมมันนั้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นวิตามิน A เนี่ยก็ทานวันละ หนึ่งหมื่น ไอ ยู นะแต่ว่ากินแบบจากธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันก็ไม่อันตรายเนาะสี่โอเมก้าสามนะจ๊ะแนะนำว่าให้กินเป็นน้ำมันปลาไปเลยเพราะว่ามันมี อี พี เอ บวกกับ ดี เอช เอ ไม่ได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะอ่าทีนี้เรามาดูอันที่ห้าสังกะสีนะคะหรือซิงค์บรรเทาปัญหาเรื่องของผมร่วงเพราะฉะนั้นเราควรที่จะกินแร่ธาตุสังกะสีให้เพียงพอนะคะแต่ประเด็นก็คือว่าในแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปกินอะไรอะอาหารเสริมหรือว่าเป็นในกลุ่มของพวกเป็นเม็ดๆอย่างเดียวเราสามารถที่จะได้ซิงค์จากหลายๆทางนะคะทั้งในเรื่องของอะไรหอยนางรมหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะไข่แดงมันก็จะแบบทุเลาเบาบางปัญหาในเรื่องของผมร่วงผมบางได้แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าแบบอยากเสริมเป็นเรื่องเป็นราวนะก็ให้เสริมด้วยซิงค์ขนาดห้าสิบมิลลิกรัมในผู้หญิงจนถึงเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยมิลลิกรัมในผู้ชายและอีกอันนึงซีลีเนียมจ้ะมันเป็นแร่ธาตุที่สำคัญจำเป็นแต่ร่างกายต้องการน้อยมากน้อยกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวันเขาก็จะกินอยู่ที่วันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยอ่ะในระดับไมโครกรัมนะคะซึ่งน้อยมากอาหารในชีวิตประจำวันมันก็จะมีอยู่เยอะใน Brazil nut อันนี้คือหลักๆในการที่เราจะเสริมเข้าไปเพื่อดูแลสุขภาพหนังศีรษะและเส้นผมของเราอ่ะทีนี้มาดูเรื่องอาหารกันบ้างนะที่จะต้องปรับเลยนะก็คือจะต้องลดเรื่องการอักเสบลงให้มากนั่นก็คือจะต้องกิน low carb อย่างจริงจังนะคะก็คืองดน้ำหวานไขมันดีอย่างเช่นปลาแซลมอนธัญพืชต่างๆเมล็ดฟักทองในมื้ออาหารไปเลยนะคะผักใบเขียวพวกนี้จะช่วยทั้งหมดเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ